بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله ก่อนอื่นขอชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เราได้นั้นนะครับละหมาดซุฮรีนะครับ4 รอกะอัตสำหรับบรรดานักเรียนและก็เราทุกคนที่ไม่ได้เดินทางเราต้องละหมาดเต็มอยู่แล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับในวันเสาร์นะครับเราก็จะได้พบปะในช่วงปิดเทอมนะครับแต่นอกเหนือจาก เปิดเทอมนะครับก็สุดแล้วแต่ว่านักเรียนนั้นจะเดินทางมา มีส่วนร่วมในการเรียนนะครับ หลักสูตรอิสลามศึกษานะครับสถาบันสาธารณดารุลกุรอานวัลอุลูมอิสลามียะห์เนี่ยก็จัดการเรียนการสอนเฉพาะวันเสาร์นะครับเวลา 9 โมงเช้าจนถึงก็คือหลังอัสรีนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงซุฮรีนะครับไม่ใช่อัสรีนะครับ 12 โมงครึ่งเราก็จบแล้วนักเรียนละหมาดเสร็จนะครับเรามา ตั้งแต่ตอนเช้านะครับวันนี้เราลืมละหมาดดูฮา นะครับก็จริงๆแล้วก็คือต้องมาเตรียมเพื่อต้องการที่จะละหมาดดูฮาก่อนนะครับฉะนั้นเนื้อหาสาระในการเรียนวันเสาร์ซึ่งเป็นอิสลามศึกษานั้นนะครับเป็นเรื่องของอัลกุรอานนะครับเป็นเรื่องของอัลกุรอานเป็นหลักเลยนะครับเราใช้อัลกุรอานนะครับพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหลักแล้วก็ใช้ คำหลักคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือเป็นนะครับเป็นแบบอย่างในการที่จะนำมา เชื่อมโยงในเรื่องของการเรียนของพวกเรา นะครับเราได้ทั้งวิชาหลักความเชื่อในเรื่องของหลักอะกีดะห์เรารู้แล้วตอนเช้าเราเชื่อสิ่งอื่นไม่ได้นอกจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะครับทุกสิ่งนะครับทั้งปวงล้วนแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นทรงกำหนดนะครับไม่ใช่เป็นการบังเอิญนะเราจะไปขอความร่ำรวยขอความอะไรครับขอความสุขขอนั่นนู่นนี่อื่นจากอัลลอฮ์ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไม่ใช่พระเจ้าที่เที่ยงแท้นะเราได้บทเรียนตรงนี้ผ่านซูเราะห์นะครับ อันอะไรนะวันนี้ซูเราะตุล อันนัสรนะครับ สามอายะห์นะครับเราได้เรียนรู้นะครับแต่ละสัปดาห์นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของการขีดเขียนใช่ไหมการขีดเขียนเพราะว่าเด็กเยาวชนเราในฐานะเป็นมุสลิมนะครับถ้าเราได้ ก็เรียกว่าถ้าได้ไปดูนะครับนักเรียนที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนใต้นะครับเขาจะเขียนเก่งแล้ว3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยเขาเขียนเก่งแล้วนะครับอาอูซุบิลลาห์และบิสมิลลาห์อักษรภาษาอาหรับเนี่ยนะครับเขาสามารถขีดเขียนได้แล้วนะครับแต่เราเองนี้ก็คือไม่ได้ถูกปลูกฝังในด้านนี้ฉะนั้น หลักสูตรอิสลามศึกษานะครับก็คือเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการขีดเขียนเพราะว่านักเรียนโตไปข้างหน้านักเรียนจะต้องไปเป็นอยู่มัธยมนะครับแล้วก็จะไปต่อยอดในเรื่องของอะไรครับมหาวิทยาลัยต่อไปข้างหน้านะครับในเรื่องของศาสนานะครับนักเรียนจะต้องปูพื้นฐานในเรื่องของการขีดเขียนที่เป็นอักษรภาษาอาหรับแล้วก็ ประเด็นถัดมาที่ได้ก็คือเรื่องของทักษะนะครับพื้นฐานนะครับ ในเรื่องของการ ใช้คำพูดในเรื่องของคำสั่งนะครับในเรื่องของการพูดกับเพื่อนทักทายอะไรต่างๆที่เป็นภาษาอาหรับนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าอยู่กันนานๆก็จะใช้กันแบบสม่ำเสมอนะครับจงนั่งจงกินจงดื่มใช่ไหมให้สลามกันเนี่ย ทักษะของการพูดภาษาเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากการซ้อมมันมาจากการอะไรจากการที่เรานั้นก็คือ ทำไมครับจากการที่เรานั้นฝึกนะครับให้เป็นประจำนะครับในส่วนตรงนั้นก็สุดท้ายนะครับที่ได้ไปวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของการละ
มา
ของการละหมาด เราเรียนรู้ในเรื่องของการละหมาดรวมใช่ไหมเอาฟังก่อนฉะนั้นถ้าเราไม่เดินทางเราต้องละหมาดเต็มใช่ไหมละหมาดเต็มแต่ถ้าเราเดินทางเราต้องละหมาดย่อแล้วก็ รวมฉะนั้น วันนี้เราก็รู้แล้วว่าคือการย่อนั้นก็คือต้อง
สี่
4 รอกอัตให้เหลือ 2 3ย่อไหม
เรา ไม่
ไม่ต้องย่อ2ย่อไหมไม่แล้ววิธีการรวมก็คือเอา1วักตู
ไม่
นะเอา2วักตูมารวมกัน นะครับ2เวลามารวมกันก็คือมักริบกับอิชาแล้วก็ซุฮรีกับอัสรี ซุบฮี
ไม่ต้อง
ไม่ต้องรวมนะอันนี้คือเบื้องต้นนะครับในเรื่องของการละหมาดเดินทางนะครับอินชาอัลลอฮ์อย่างน้อยๆเราก็ได้เรียนรู้อย่างน้อยๆเราก็ได้ผ่านหูผ่านตานะครับฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากนะครับบรรดาผู้ปกครองบรรดาลูกๆนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ คนที่ไม่มาวันนี้อีก 2-3 คนนะไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นวันนี้ขอมัฟด้วยนะไม่มีอาหารเลี้ยงวันนี้นะครับเพราะว่าจะเดินทางกลับไปหาดใหญ่เนาะทำธุระนะครับฉะนั้นก็ขอฝากนะครับการศึกษาอิสลามศึกษานะครับไว้กับชุมชนตำบลเขาขาวและก็ตำบลใกล้เคียงนะครับเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เชิงปฏิบัตินะครับเชิงปฏิบัตินะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการอะไรครับ การฝึกทักษะการพูดเนื้ออื่นสิ่งใดนะครับก็คือจะเน้นภาษาอาหรับนะครับจะแบ่งเป็น2ช่วงชั้นป.1 ป.2 ป.3 1 ห้องป.4 ป.5 ป.6 ขึ้นไปก็เป็น1ห้องเพื่อต้องการที่จะปูพื้นฐานภาษาอาหรับให้ลูกๆนั้นนะครับไปใช้ ในระดับนะครับและก็องค์กรและก็โรงเรียนในวันข้างหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะลอาซีมลิวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมบิ วัสตัฆฟิรุอินนะฮุฟุรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม